พิมพ์สวยมาก นะ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ นะท้าวเวสสุวรรณ นี่ นะอันนี้ลงยา นะลงยา นะแล้วเหรียญกำลังดีไม่ใหญ่เกินไปนะสวยมากด้านหลัง นะด้านหลังมีพญาราหู คุ้มครองดวงชะตาทุกปีเกิดอันนี้ได้สองอย่างเลย นะได้สองอย่างเลยได้ทั้งท้าวเวสได้ทั้งพญาราหูนะครับนะนี่ท้าวเวสสุวรรณ นะสวยมาก อันนี้ลงยาแดงเขาบอกว่าจะถูกจะแพงแดงไว้ก่อน นะเพราะว่าแดงคือโชคแดงคือลาภนะแล้วใส่เนี่ยท่านดูสิ นี่ขนาดแค่เทียบนะ ขึ้นมานะใส่ขึ้นมากเลย นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะเป็นเจ้าแห่งยักษ์เป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจนะเป็นเจ้าทรัพย์ นะเฝ้าทรัพย์ ก็ผมเคยบอกว่า สมัยเมื่อก่อนนะครับจริงๆท้าวเวสสุวรรณไม่ได้เพิ่งมีนะ ไม่ได้เพิ่งมีหรือไม่ได้เพิ่งมาดังเอาตอน 2-3 ปีจริงๆท้าวเวสสุวรรณมีมานานแล้วนะ แต่ตอนนั้นท่านยังไม่ได้ นะต้องมาแผงฤทธิ์อะไรกันมากมายไม่ต้องมาแสดงอะไรมากมายเพราะว่า ท่านมีหน้าที่ในการ เฝ้า ตามวัดวาอารามต่างๆมีท้าวเวสสุวรรณหมดไปดูทีฮะ บางวัดเนี่ยยืนเฝ้าโบสถ์ เฝ้าวิหาร บางวัดเนี่ยถึงขนาดมาเฝ้าซุ้มประตูกันเลยล่ะครับ นี่คือท้าวเวสสุวรรณซึ่งนะใครผ่านไปผ่านมาก็รู้สึกเฉยๆเพราะว่าเหมือนกับว่าท่านมีหน้าที่ในการเฝ้า แต่พอมา 2-3 ปีนี้นะครับทุกอย่างมันมีวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตปากท้องวิกฤตเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะวิกฤตอะไรต่างๆท้าวเวสสุวรรณท่านเลยแสดงฤทธิ์ ให้ได้ประจักษ์ มีคนไปขอแล้วได้ หลายวัดให้ความสนใจกับท้าวเวส หลายคนให้ความสนใจกับท้าวเวสหลังจากที่เคยเดินผ่านไปในวัด แล้วก็เดินผ่านไปเฉยๆนะหลายคนตอนนี้เข้าไปวัดเอาพวงมาลัยเข้าไปเอาผ้าแดงเข้าไปเพื่อจะไปผูก ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณท่านประกาศศักดาให้คนทั่วไปรู้ว่าการได้กราบไหว้ขอพรองค์ท่านก็สามารถจะนำมาซึ่งโชคลาภนำมาซึ่งอุปสรรคอะไรต่างๆให้มาลายหายสิ้นไปได้ ผมถึงบอกว่า วัตถุมงคลเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ ถ้ามีวัตถุมงคลติดตัวติดกาย เราจะมีความรู้สึกที่ดีๆนะครับ ตัวผมเองเนี่ย ตั้งแต่ตัวเล็กๆแล้วนะครับ ในวัยเด็กผมก็แขวนพระมาตลอด น้าผมเป็นคนที่ชอบไปวัด ไปแล้วก็ไปบูชาวัตถุมงคลวัดต่างๆบางทีท่านก็มอบให้มา บางวันก็พาผมไปด้วยในฐานะหลาน ท่านก็นะพระท่านก็เมตตาจารย์กระหม่อมให้บ้างเป่าหัวให้บ้าง นะในสมัยเด็ก ผมก็แขวนพระเรื่อยมาเพราะผมรู้ว่าการแขวนพระแล้ว มันสบายใจ โดยเฉพาะ เรื่องราวต่างๆ อุบัติเหตุเพศภัยหรือแม้แต่ การเล่าเรียน เราก็ยังมีความคิดว่าพระต้องช่วยเราให้ สมองปลอดโปร่งเราคิดอย่างนั้น แล้วผมก็คิดอย่างนั้น สมัยเมื่อก่อนผมแขวนพระเหรียญผมไม่ได้ เลี่ยม เพราะว่าสมัยเด็กๆเราจะใช้เชือก แล้วก็ใช้โลหะ บางทีก็นำมาร้อยนำมาผูก เพราะว่าสมัยเด็กๆเนี่ยเราก็ใช้โลหะต่างๆ อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตะกั่วไม่ว่าจะเป็นทองแดงเส้นอะไรต่างๆนะเพราะว่าเราเอามาม้วน นะเอามาม้วนเข้ากับพระแล้วก็แขวน สมัยเด็กๆเราก็ทำอยู่แล้วเราม้วนเข้ากับตัวตุ๊กตุ่นตัวตุ๊กตาแล้วเราก็มาปากันนะปากันมีตัวเล็กตัวน้อยอะไรถ้าใครอยู่ในวัยผมเนี่ยจะรู้นะครับว่าสมัยนั้นเด็กๆเขาเล่นยังไงกันนะ นอกจากจะการจะกระโดดเชือกแล้วก็ยังมีปลา นะปลาตุ๊กตา เขาเรียกว่าปลากินกันเนี่ย นะเราก็เล่นตรงนั้นแล้วก็การถัก นะถักแล้วก็เอาพระเนี่ยมาแขวน เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจมาตั้งแต่เด็กๆการได้แขวนพระ ผมเชื่อว่ามันเป็นการหล่อหลอมทางหนึ่ง เป็นการสอนของผู้ใหญ่ทางหนึ่งนะครับ นะเพราะว่าแขวนพระแล้วต้องตั้งอยู่ในคุณงามความดี แขวนพระแล้วต้องทำตัวดี นี่คือสิ่งที่คนโบราณโบราณเขามีอุปเทศในการสั่งสอนเด็กๆนะที่เกิดและโตขึ้นมานะครับ แต่คนในปัจจุบันไม่ได้สนใจในเรื่องแบบนี้แล้วนะครับ นะผมเป็นเด็กๆเนี่ยผมได้เห็นบรรยากาศการใส่บาตรเห็นบรรยากาศการทำบุญแต่ว่าเด็กยุคสมัยนี้ไม่ได้เห็นอะไรเลยนะครับ ไม่ได้เห็นแม้แต่การทำบุญนี่น้อยมาก พ่อแม่บางบ้านไม่เคยนะผมไม่รู้ว่าท่านจะทำบุญกันกี่ครั้งนะครับผมว่านับครั้งได้อะนะคนที่โตขึ้นมาในยุคปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเป็นพ่อคนแม่คนเนี่ยผมว่าท่านลองนับดูนะ ท่านลองนับดูนะว่าท่าน ใส่บาตรนี่กี่ครั้ง ทำบุญกี่ครั้ง บางคนอาจจะบอกลองนับดูว่าในชีวิตนี้ท่านเข้าวัดกี่ครั้ง แต่บางคนนี่นะครับในปัจจุบันเนี่ยถ้าถามว่าเข้าวัดกี่ครั้งเนี่ยนะครับ ยังน้อยกับการโพสต์ด่าวัดด่าพระเลย นะบางคนนะ เข้าวัดน้อยแต่โพสต์ด่าพระด่าวัดเยอะกว่าอีก ไอ้ตรงนี้มันบ่งบอกอะไรฮะนะมันบ่งบอกถึงสภาพจิตใจของผู้คนนะในยุคปัจจุบัน นั้นเราจะทำยังไงให้คนเหล่านี้นะครับเขาเห็นความสำคัญของวัดวาอารามต่างๆเห็นความสำคัญของพระเห็นความสำคัญของวัตถุมงคลซึ่งเป็นอุปเทศ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ นะบางคนมามองว่านะมาสนับสนุนให้เป็นพุทธพาณิชย์ นะ เป็นสิ่งที่หลวงพ่อคูณท่านก็บอกนะเป็นเหยื่อสำหรับล่อนาปลา ผมบอกว่า ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะทำให้คนเข้ามาสนใจ เรื่องศาสนา เรื่องการทำบุญ การเข้าวัด ท่านเห็นไหมครับถ้าใครเข้าวัดแล้วมีจิตใจที่ไม่ดี ผมว่ายากนะยากนะครับ นะส่วนใหญ่เข้าวัดแล้วจะมีจิตใจที่ดีขึ้นทั้งนั้นแหละ มันมีจำนวนน้อยที่เข้าวัดแล้วจิตใจไม่ดีนะครับ นั้นวัดเนี่ยจะหล่อหลอมผู้คน วัตถุมงคลก็หล่อหลอมจิตใจ นั้นผมบอกว่าอย่าไปปฏิเสธเลยนะครับ อย่าปฏิเสธ นะวัตถุที่เป็นมงคลนะ เขาเรียกว่าวัตถุมงคลแต่วัตถุบางอย่างไม่เป็นมงคล ก็ท่านก็อย่าไปยุ่งฮะ เอาวัตถุที่เป็นมงคลที่ออกมาจาก พระคณาจารย์ต่างๆที่ท่าน อยากจะมอบให้ ผมได้ฟังพระเกจิหลายองค์ท่านพูด ท่านบอกท่านหวังดีกับคนทุกคนไม่เคยคิดร้าย ไม่เคยให้ลูกศิษย์ท่านล่มจมนะ ท่านหวังดีกับลูกศิษย์ทุกคน อยากให้ลูกศิษย์เนี่ย มีจิตใจที่ดีแล้วก็มี สุขภาพที่ดี มีอาชีพที่มั่นคง สิ่งเหล่านี้คือความตั้งใจของพระคณาจารย์ต่างๆนั้นผมบอกนะว่าวัตถุมงคลยังไงก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจของผู้คน นี่นะครับ ท้าวเวสสุวรรณ นะครับเป็นของวัดบุญญฤทธิ์ตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาหลวงพ่อจรนะเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นชนะมารชื่อรุ่นดีนะครับนะมารตอนนี้เนี่ยมารอาจไม่ใช่คน นะคำว่ามารเนี่ยนะเราชนะได้ทุกมารที่คิดร้ายกับเรานะครับ นะมารในที่นี้นะก็มีหลายรูปแบบ นะมารทางด้าน เศรษฐกิจปากท้อง มารทางด้านโรคภัยไข้เจ็บนั่นก็คือมารนะครับนั้นเนี่ยการชนะมารคือชนะสิ่งที่คิดไม่ดีกับเราทั้งหลาย นะไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของหรืออะไรก็แล้วแต่ นี่คือรุ่นชนะมารฮะ แล้วด้านหลังเป็น พญาราหู พญาราหูคุ้มครองดวงชะตาทุกปีเกิด มันมีความเชื่อของผู้คนมาช้านานเรื่องการรับส่งพระราหูบางคนไม่เชื่อ บางคนพอลานะพระราหูมาเสวยราหูเข้า ราหูมีทั้งราหูดีและไม่ดี การเข้าดีก็รับไม่ดีก็ต้องรับแล้วก็ส่งฮะ อันนี้เป็นความเชื่อของคนโบราณโบราณอยู่แล้วแล้วคนเชื่อเขาทำ แล้วเขาได้ มันเคยมีหลากหลายคนที่ทำแล้วมีประสบการณ์เรื่องแบบนี้ คนที่ทำอย่างนะพิธีที่เขาทำกันบ่อยๆที่วัดไตรมิตรวิทยาราม มีพิธีรับส่งพระราหูหลากหลายวัดมีพิธีรับส่งพระราหู บางคนเป็นนักการเมืองท่านรู้ไหม ตำแหน่งดีมากๆเป็นข้าราชการตำแหน่งดีมากๆพอราหูเข้าเท่านั้นแหละล่วงเลยครับ ล่วงเลยครับนะบางคนโดนย้ายบางคนอะไรล่วงเลยแต่ พอไปรับส่งพระราหูปรากฏว่า นะชะตาชีวิตนะชีวิตพลิกกลับมา ทำให้ตัวเองดีขึ้นอันนี้เป็นความเชื่อ ถ้าสมัยเมื่อก่อนก็จะมีนะวัดศรีสะทองอยู่นครปฐม หลวงพ่อน้อย ก็เขาก็มีความเชื่อเรื่องพระราหูกันมากมายทุกวันนี้ก็มีความเชื่อเรื่องพระราหู ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อและความศรัทธาบางคนไม่เชื่อไม่เป็นไรก็คล้ายๆปีชง บางคนไม่เชื่อเรื่องปีชง ก็เลยเฉยๆ แต่ถ้าเขาเชื่อเขาศรัทธาเขาทำ ก็เขาอาจจะสบายใจและดีขึ้น ความสบายใจเนี่ยมันทำให้การทำอะไรไม่ลังเลนะ ท่านรู้ไหมว่า บางคนเนี่ยเกิดความไม่สบายใจมันจะเกิดการลังเลคนเราลังเลไม่ได้นะ ท่านรู้ไหมว่าคนเนี่ยลังเลไม่ได้เลยทำอะไรต้องมุ่งมั่นนะครับ ทำอะไรการตัดสินใจจะต้องเด็ดขาดทันทีนะครับ เพราะบางอย่างมันลังเลไม่ได้โลเลไม่ได้เหมือนกับท่านขับรถนะ จะไปไม่ไปจะไปไม่ไปเนี่ยนะ พอไปปุ๊บชนเลย เพราะว่าท่านลังเลเหมือนข้ามถนนเหมือนกัน นะจะข้ามไม่ข้ามจะข้ามไม่ข้ามลังเลชนเลย นั่นคือการตัดสินใจที่ไม่ดี การตัดสินใจที่ไม่ดี มีปัญหาแน่ นั้นการตัดสินใจมันอยู่กับอะไรครับ มันอยู่กับใจ ถ้าใจสบายใจดีการตัดสินใจมันก็ดี ใจไม่สบาย กังวลการตัดสินใจก็ไม่ดีนะครับ นั้นเนี่ยผมบอกว่า วัตถุมงคลก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ โดยเฉพาะท้าวเวสสุวรรณผมพูดให้ท่านฟังอยู่เสมอๆในเรื่องของการ พกติดรถถ้าใครขับรถนะ ถ้าใครขับรถก็พกติดรถไว้บ้าง เพราะ ท่านเคยเห็นนะครับว่าผมก็เคยบอก บางพื้นที่เนี่ยลองไปดูฮะที่เขาเอาป้ายไปติดว่าโค้งนะโค้งอันตรายโค้งอันตรายหรือว่าจุดอันตรายเนี่ย ท่านลองไปดูลองไปเดินดูปรากฏว่า มันไม่น่าอันตรายเลยแต่ทำไมมันเป็นจุดอันตราย ท่านลองสังเกตดูนะที่พื้นที่เขาเขียนว่าจุดอันตรายจุดอันตรายเนี่ย เขาเขียนเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีอุบัติเหตุบ่อยมันมีการตายบ่อย ทั้งที่มันไม่เป็นจุดอันตรายมองยังไงก็ไม่เป็นจุดอันตรายนะ แต่ด้วยว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ นะส่วนใหญ่เขาก็จะมีพระมาทำพิธีเรียกวิญญาณนะ แต่บางทีบางจุดเนี่ยเขาไม่รู้ด้วยว่าคนนั้นเนี่ยมีญาติหรือเปล่าแล้วญาติอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเวลาเอาไปเขาก็ไม่รู้แล้วบางคนต้องเอาไปหาเก็บไว้ก่อนเพื่อหาญาตินะ แล้วท่านคิดดูว่าวิญญาณตายซับตายซ้อนอยู่นะจุดนั้นเนี่ยเยอะแยะมากมายนะ แล้วเขาก็ล่อนเล่อยู่ตรงนั้นแหละ ถ้าเรามีนะเรามีพละกำลังที่ดี นะเรายังเข้มแข็งอยู่เนี่ยเราอาจจะไม่เห็นวิญญาณพวกนี้ก็ได้ แต่อย่าลืมว่าเมื่อร่างกายเราอ่อนแอเมื่อไหร่เนี่ย เราอาจจะได้เห็นวิญญาณเหล่านี้ ได้เหมือนกันในขณะที่เราขับรถเนี่ยนะ เราขับรถไปดึกดึกเดินเดินนะครับเราเห็นนะเห็นคนวิ่งกันแวบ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 เราก็ หักหลบฮะ แล้วการหักหลบก็เรียบร้อยแล้วครับนะรถก็ประสบอุบัติเหตุนะหนักเบาว่ากันไปบางคนถึงกับเสียชีวิตก็มีฮะ นั้นถ้าเราพกนะเรื่องเครื่องรางอะไรต่างๆหรือนะวัตถุมงคลที่เรา เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจอาจจะทำให้เราเนี่ย ไม่เห็น วิญญาณเหล่านี้ ก็ได้ตรงนี้เป็นความเชื่อนะครับนะเป็นความเชื่อและความศรัทธานะผมบอกว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกัน นะใครไม่เชื่อไม่เป็นไรผมไม่ว่า นะแต่ถ้าเชื่อ ท่านก็หาติดรถไว้บ้าง นะฮะ นี่คือท้าวเวสสุวรรณ นะพิมพ์เขาสวย นะพิมพ์เขาสวยนะฮะนี่ เห็นไหมฮะ แล้วก็ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินไปด้วย